โอเค สวัสดีวันอาทิตย์นะครับอ่ะพอนักเรียน warm เสร็จเรียบร้อยนักเรียนต้อง warm ก่อนฝึกซ้อมทุกครั้งนะครับอ่ะพอนักเรียน warm เสร็จเรียบร้อยอ่ะมาเข้าแบบฝึกกันแบบฝึกอันนี้นักเรียนเคยฝึกไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้จะกลับมาทำซ้ำอีก เวลาทำซ้ำต้องพัฒนาทำให้คล่องตัวมากขึ้นทำให้เวลาดีขึ้นนะครับอ่ะท่าที่หนึ่งนะครับขวาอยู่หน้า step ไปด้านหน้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งนับเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง step ไปอ่ะข้างขวานะครับสิบครั้งอ่ะท่าที่สองเปลี่ยนเป็นข้างซ้าย step หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสิบครั้งอ่า ต่อไปท่าที่สาม นะครับ ท่าที่สาม นะครับก็ขาขวาอยู่หน้านะครับ step หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนการปั๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนการหนึ่ง นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนการ เปลี่ยนไปด้านข้างหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองนะครับอันนี้คือท่าที่สามนะครับต่อไปท่าที่สี่เหมือนเดิมเลยแต่แค่เปลี่ยนข้างขาซ้ายอยู่หน้านะครับหนึ่ง อ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกระโดดเปลี่ยนการอยู่กับที่นะครับไม่ต้องถอยหลังอยู่กับที่เลยเปลี่ยนการหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนการหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนการหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไป ท่าที่ห้า ท่าที่ห้าเป็นการก้าวเท้า ก้าวเท้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่สองเข้าใจไหมครับอ่า ขวา อยู่หลังนะครับสิบครั้งแล้วก็เปลี่ยนกลับซ้ายอยู่หลัง หนึ่งสองสามสี่อีกสิบครั้งนะครับโอเค สำหรับ part แรกเท่านี้ ต่อไป กินน้ำเยอะๆนะครับ ต่อไป จะเป็นการล่อเป้าจับเวลาสองนาที พักสามสิบวิ ทั้งหมดสิบเซต นักเรียนต้องพยายามขยันเตะเยอะๆนะครับถ้านักเรียน ตัวเล็กกว่าเขา ถ้านักเรียนช้ากว่าเขาถ้านักเรียนเตะเบากว่าเขา สิ่งที่นักเรียนต้องมีคือความอึด นะครับอ่าโอเค ข้อได้เปรียบอันนี้สำคัญมากๆถ้านักเรียนอึดเมื่อไหร่คู่ต่อสู้หมดแรงเมื่อไหร่นักเรียนสามารถไล่เตะได้สบายเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นรอเป้าครูก็จะจับเวลานะครับหรือว่า นักเรียนให้ผู้ปกครองจับเวลาให้นะครับนะครับวันอาทิตย์นะครับผู้ปกครองน่าจะอยู่นะครับก็ให้ผู้ปกครองช่วยกันกระตุ้นนักกีฬาเชียร์ให้เตะเยอะๆออกอาวุธเยอะๆออกอาวุธเยอะๆอ่านะครับนักกีฬาก็พยายามออกอาวุธเยอะๆนะครับแต่ออกออกไปสักพักมันหมดแรงพอหมดแรงเนี่ยพยายามหายใจเข้าลึก แต่จังหวะหายใจอย่าหมดแรงอย่างนี้ไม่เอาพยายามยืดตัว step เท้าหายใจเข้าลึกๆนะครับเสร็จแล้วก็ออกอาวุธเยอะๆนะครับเตะสองนาทีพักสามสิบวิทั้งหมดสิบเซตนะครับอ่ะพอครบเสร็จแล้วเราก็จะยืดเส้นกันเต็มที่เลยนะครับ
เตะอะไรก็ได้เหรอ
พออะไรนะครับ
เตะอะไรก็ได้เหรอคะ
อ่า free sparring เลยอ่ะครูสาธิตตัวอย่างสักยกหนึ่งอ่ะนะครับพร้อมเริ่มเลยแปะแปะ แปะเอ้ยแปะเอ้ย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  จังหวะหนึ่งก็หายใจ แปะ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  แปะแปะ แปะ วันนี้หายใจอ่ะหกสองนาที พักสามสิบวิจังหวะนี้กินน้ำ นะครับก็เหมือนตอนเราแข่งเลย นะครับอ่ะ ก็ สิบเซตเสร็จแล้วก็ยืดเส้นนะครับอ่ะวันอาทิตย์มีเท่านี้นะครับก็ฝาก ขอให้นักเรียนเต็มที่นะลูก